หมอยาเพาะรักท่านอ๋องไร้ใจ ตอนที่ 124 รีบดำเนินการให้เร็วไว หลี่ซื่อฟังเสียงฝีเท้าที่เดินจากไปอย่างโกรธเคืองของนาง อมยิ้ม แต่รอยยิ้มนี้ช่างหดหู่ยิ่งนัก หลายปีมานี้ ไม่ใช่ว่านางจะช่วงชิงกับเฉินหลิงหลงไม่ได้ แต่เพราะคิดว่าผู้ชายคนหนึ่งถ้าต้องช่วงชิงมาจะมีประโยชน์อะไร นางคิดผิดอย่างมาก ชาตินี้นางจะไม่มีวันให้อภัยตัวเองเด็ดขาด นางน่าจะพาหลีโม่ไปจากจวนเฉินเซี่ยวตั้งนานแล้ว นางกลับทำตัวเองให้ไร้ประโยชน์ ลูกสาวต้องตาย นางกับเฉินหลิงหลงล้วนเป็นฆาตกร เฉินหลิงหลงสมควรตาย นางก็สมควรตาย ดังนั้น ชีวิตนี้จึงไม่มีอะไรต้องห่วงใยแล้ว หากสามารถทำอะไรเพื่อหลีโม่คนนี้ได้ ต่อให้แลกด้วยชีวิตนางก็ไม่หวั่นไหว เมื่อหลิงหลงฮูหยินไปแล้ว นายหญิงแก่ก็สั่งให้คนพาหลี่ซื่อออกไป แต่หลีโม่ยืนกรานให้คนไปพาหยางมามามา แล้วให้หยางมามาพาหลี่ซื่อไป นายหญิงแก่ก็ไม่ได้ขัดนาง สั่งให้คนไปเชิญหยางมามามา หยางมามาเห็นหลีโม่กลับมา แล้วเห็นหลี่ซื่อตาบอด ก็รู้ว่าต้องเกิดเรื่องอะไรขึ้นมากมายแน่ นางไม่ถาม พาหลี่ซื่อจากไปตามที่หลีโม่สั่งอย่างเงียบๆ นายหญิงแก่ไล่คนรับใช้ที่เหลือออกไป เหลือไว้เพียงเฉินเซี่ยวเซี่ยวกับหลานยูกูกูอยู่ในห้องโถง ประตูใหญ่ปิดลง แสงไฟที่ไหวปลิวก็หยุดนิ่งในทันใด บนผนังฉายเงาหลีโม่ เงาร่างเล็กปรากฏอยู่บนผนัง กลับดูเหมือนสัตว์ประหลาดที่มีอำนาจ นายหญิงแก่จ้องมองหลีโม่ นานสักพักแล้วพูดว่า หลีโม่ที่ผ่านมาจูหมู่ดูแลเจ้ายังไง สีหน้าภายใต้แสงไฟของนางทำให้ดูแก่ลงมาก ริ้วรอยตรงหางตากับฝ้าสีคล้ำเต็มหน้า ดั่งใบไม้เหี่ยวแห้งสีดำ หลีโม่หยักปากเย้ย นายหญิงแก่คิดว่ายังไงล่ะ คำว่าจูหมู่ ปกติหลีโม่ถูกห้ามไม่ให้เรียก ต่อหน้าคนลับหลังคน ก็เรียกได้แค่นายหญิงแก่ หยาบคาย เฉินเซี่ยวเซี่ยวคิดว่านายหญิงแก่ลดเสียงอ่อนข้อคุยกับนางแล้ว นางไม่สำนึกบุญคุณช่าง กลับกล้าเย้ยหยันขนาดนี้ นายหญิงแก่ยื่นมือแล้วข่มลง พูดขึ้นเรียบเฉยว่า หลีโม่ เจ้าเป็นเด็กฉลาด ที่จูหมู่ละเลยเจ้า เด็กสามคนในจวนเฉินเซี่ยว เจ้ากับโล่เย่ได้เรื่องที่สุด ตอนนี้โล่เย่กำลังจะได้มั่นหมายกับองค์ชายรัชทายาท ซึ่งเจ้าก็ได้ประโยชน์ด้วยไม่ใช่หรือ หลีโม่ไม่รู้ว่ายายแก่เจ้าเล่ห์ต้องการอะไร แต่นางจดจำไว้ว่าการให้ความดีไม่เคยที่จะไม่มีอะไรแอบแฝง นางไม่ได้ตอบนายหญิงแก่ แค่ใช้สายตาจ้องมองนายหญิงแก่ มาถึงวันนี้ พวกเขาไม่เคยพูดถึงเฮาราน เหมือนกับเฮารานไม่เคยปรากฏอยู่ในจวนนี้ นายหญิงแก่ก็ดูไม่โกรธ พูดต่อว่า จูหมู่อายุมากแล้ว ต่อไปจวนเฉินเซี่ยวก็ต้องอาศัยพวกเจ้าค้ำจุน บิดาของเจ้ามีเฮารานเป็นลูกชายเพียงคนเดียวกลับเป็นเด็กปัญญาอ่อน เจ้าสองพี่น้องได้ดีแล้ว ต่อไปก็ยังสามารถช่วยน้องชายได้ใช่ไหม คนในจวนต่างก็รู้ เซี่ยวหลีโม่ดีกับเฮารานคนเดียว หลีโม่รู้สึกน่าสมเพช เฮารานถูกเอามาพูด เพียงเพราะต้องการใช้เขามาเป็นจุดอ่อนของนาง หลีโม่อดกลั้นความขุ่นเคืองในใจไม่ไหว พูดอย่างเยือกเย็นว่า นายหญิงแก่อยากพูดอะไรกันแน่ พูดออกมาตรงๆไม่ต้องอ้อมค้อมดีกว่าไหม ทีแรกนายหญิงแก่ก็พูดอย่างอ่อนหวาน เมื่อนางตอบกลับด้วยเสียงเยือกเย็น หนังตากระตุกหลายที ความโกรธค่อยๆปกคลุม แต่นางก็หักห้ามไว้ได้อย่างดี ยังคงพูดด้วยเสียงอ่อนหวานว่า ได้ถ้าอย่างนั้น จูหมู่ก็จะไม่อ้อมค้อม จูหมู่รู้ว่าวิชาแพทย์ของเจ้าล้ำเลิศ ถึงจะไม่รู้ว่าเจ้าไปเรียนมาจากไหน แต่จูหมู่ก็ภาคภูมิใจในตัวเจ้ามาก เรื่องในคืนนี้ ถึงเจ้าจะไม่มีความผิด แต่น้องสาวเจ้าก็ไม่ได้ผิดอะไร นางโดนมารดาของนางทำร้าย ตอนนี้นางก็เสียโฉมแล้ว ต้องส่งผลกระทบต่ออนาคตของนางเป็นแน่ จูหมู่อยากให้เจ้าเห็นแก่ความเป็นพี่เป็นน้องช่วยรักษานาง จนกว่าหน้าตาของนางจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม หลีโม่ไม่คิดว่านายหญิงแก่จะคิดการง่ายขนาดนี้ กล้าให้นางรักษาเซี่ยวโลเย่ แต่เบื้องหลังนี้ปิดบังอะไรอยู่ หลีโม่ก็อยากรู้ นางทำเป็นลังเลอยู่สักพัก รักษานาง เฉินเซี่ยวเซี่ยวพูดอย่างเฉยเมยว่า เจ้าทำร้ายนางช่วยรักษานางไม่ใช่เรื่องที่สมควรหรือ ยังไม่ทันได้แต่งงานออกไป ลงมือโหดเหี้ยมขนาดนี้ แม้กระทั่งแม่รองกับน้องสาวของตนเองแท้ๆ ยังลงมือโหดเหี้ยมขนาดนี้ เจ้ายังคิดว่าเจ้าไม่ผิดอีกหรือ หลีโม่หัวเราะ แววตาบอบบางมองดูเฉินเซี่ยวเซี่ยว ข้าทำร้ายพวกเขาสองแม่ลูก เจ้าเรียกร้องความยุติธรรมให้พวกเขา หลี่ซื่อภรรยาที่แต่งงานถูกต้องตามประเพณีของเจ้า โดนสองแม่ลูกนั่นผลักตกรถม้าศีรษะได้รับบาดเจ็บจนตาบอด เจ้าไม่แม้แต่จะถามไถ่สักคำ เป็นข้าที่โหดเหี้ยมหรือพวกเจ้าที่แล้งน้ำใจ ข้าบอกแล้วว่าทุกคนไม่ต้องแซง ข้าไม่มีทางช่วยรักษาเซี่ยวโลเย่ ความสุขของข้าก็คือได้เห็นใบหน้าของนางค่อยๆเน่าเปื่อย พอแล้ว เฉินเซี่ยวเซี่ยวตบโต๊ะ พูดขึ้นอย่างโกรธจัด ลูกทรพี เจ้าคิดว่าตัวเจ้าเป็นพระสนมของอ๋องซื่อเจิ้งแล้วหรือ ต่อให้มีราชโองการมาแล้ว เจ้ายังไม่ได้แต่งออกไป อาศัยอยู่ในจวนนี้1 วัน เจ้าก็ยังต้องทานข้าวของข้า นอนห้องนอนในบ้านข้า ข้าจะฆ่าเจ้าก็สามารถทำได้อย่างง่ายดาย ใช่หรือ หลีโม่เห็นเขาไม่ปราณีในใจค่อยโล่งอก เมื่อก่อนที่เจ้าอยากฆ่าเราสองแม่ลูกนั้นเป็นเรื่องง่ายจริง แต่ตอนนี้ไม่เหมือนเดิมแล้ว เจ้าจะมั่นใจได้อย่างไรว่าเมื่อฆ่าเราแล้ว เจ้าจะสามารถรอดพ้นอย่างไร้ความผิด เฉินเซี่ยวแห่งแคว้นโจ้ทำไมขาดการยั้งคิดได้ถึงเพียงนี้ หากไม่มีความมั่นใจ เจ้าจะไม่ลงมือ และข้าก็จะไม่มีวันรอให้เจ้ามีวันที่มั่นใจ เฉินเซี่ยวเซี่ยวลุกขึ้นยืนทันใด ความโกรธแค้นปกคลุมรอบตัวเขา พร้อมกับความโกรธเคืองยังแฝงด้วยความหวาดกลัวอย่างบอกไม่ถูก เจ้าคิดว่าอ๋องซื่อเจิ้งจะสามารถปกป้องเจ้าได้ ต่อให้ตอนนี้เขามีบารมี มีอำนาจอยู่ในมือ ก็ไม่แน่ว่าจะสามารถทำอะไรข้าได้ ฟ้าดินเข้าข้างข้ามานานหลายปี ถึงตอนนี้ก็จะยังคงยืนอยู่ข้างข้า หลีโม่ส่ายหัวยิ้ม มองเขาอย่างเอาเรื่อง ดวงตาฉายแววมอดไหม้ เริ่มตั้งแต่แรกบีบบังคับให้แต่งงาน ข้าก็รู้แล้วว่าเจ้าไม่ได้เห็นเซี่ยวหลีโม่เป็นลูกสาวของตน บีบบังคับแต่งไม่ได้ เจ้าจึงอยากฆ่าข้า ไปขอร้องฮองเฮาช่วยเป็นพยานว่าไม่เกี่ยวข้องกับจวนเฉินเซี่ยว เจ้าหาคนใส่ร้ายมารดาของข้า วางยาพิษข้า แต่ละอย่างที่ทำเจ้าไม่คิดที่จะไว้ชีวิตข้าเลย ข้าดิ้นรนจนถึงวันนี้ ที่สามารถยืนอยู่ตรงหน้าเจ้า ไม่ใช่เป็นเพราะข้าโชคดี แต่เป็นเพราะเจ้าเฉินเซี่ยวเซี่ยวสิ้นบุญแล้ว หากฟ้าดินยังเข้าข้างเจ้า ข้าก็คงไม่สามารถยืนอยู่ตรงหน้าเจ้าได้อีก นางมาเพื่อแก้แค้น พูดจบ หลีโม่หันตัวเดินจากไป ไม่อยากฟังเขาพูดอะไรอีก ต่อให้ในใจนางเยือกเย็นแค่ไหน แต่อารมณ์ความรู้สึกต่างๆของเฉินเซี่ยวเซี่ยวยังคงวนอยู่ในหัว บางทีก็ยังสามารถส่งผลบั่นทอนจิตใจนาง ไม่ว่าพวกเขาจะมีแผนการอะไร ไม่ว่าตอนนี้พวกเขาคิดจะทำอะไร นางก็ไม่อยากสนใจ เพราะไม่ว่ายังไง แผนการกับการกระทำเหล่านั้นล้วนเพื่อใช้กับนางและมารดาอยู่แล้ว การกระทำของพวกเขา มีแต่ยิ่งอยู่ยิ่งทวีความรุนแรง เมื่อเซี่ยวหลีโม่ไปแล้ว นายหญิงแก่ใช้มือกวาดถ้วยชาบนโต๊ะลงพื้น ด้วยสีหน้าโกรธเคืองอย่างที่สุด ให้โอกาสแล้วยังไม่รู้จักสำนึก คนแบบนี้จะยังเก็บไว้เพื่อ หมู่ชิน มีดสั้นในมือนาง มีความเป็นมายังไงแน่ แม้กระทั่งเหลียงไท่ฟู่ยังหวาดกลัวขนาดนั้น เฉินเซี่ยวเซี่ยวถามอย่างเป็นกังวล ไม่รู้ นายหญิงแก่ส่ายหัว ถอนหายใจ ทีแรกคิดว่าเอาใจนางก่อน คิดไม่ถึงว่านางจะดื้อด้านขนาดนี้ รอต่อไปไม่ได้แล้ว อีก2 วันรีบใช้ให้เฉินหลิงหลงทำตามแผน ไม่อย่างนั้นเมื่อมีพระราชโองการลงมาแล้ว แต่ยิ่งทำให้เราลงมือลำบาก ทางโน้นได้เตรียมการไว้หมดแล้ว เฉินเซี่ยวเซี่ยวคิดถึงหลี่ซื่อ แต่ว่าตอนนี้นางตาบอด กลัวว่าจะกลัวก็ไม่มีประโยชน์ ต่อให้มีคนสงสัย เรื่องก็มีอยู่อย่างนั้นแล้ว ยังมีคนเป็นพยานอีก จะทำอะไรจวนเฉินเซี่ยวเราได้ ตอนที่ 125 สิ่งที่หมูเฟยต้องการ กลับมาถึงเซี่ยวจื้อหยวน หลีโม่อยากตรวจดูอาการของหลี่ซื่อ แต่หลี่ซื่อกลับดึงมือนางแล้วพูดว่า หลีโม่ไปนอนก่อน มีอะไรพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน ไม่ให้ข้าได้ยินว่า ตอนนี้เจ้าต้องนอนพักผ่อนเยอะๆ หลี่ซื่อยืนหยัด หลีโม่มองดูใบหน้าที่ซีดเซียวแต่ดึงดัน รู้ว่านางเป็นห่วงตัวเอง จึงยอมกลับห้องไปก่อน อาการของเสี่ยวซุนดีขึ้นแล้ว หยางมามาดูแลอย่างดี ช่วงที่หลีโม่ไม่อยู่ในจวน ก็ไม่มีใครกล้ามาวุ่นวายที่นี่ หยางมามาไม่ได้ถามสักคำ หลังจากดูแลหลีโม่แล้วก็เดินออกไป หลีโม่เหนื่อยมาก ง่วงมาก แต่ในหัวยังมึนเวียน เรื่องมีดสั้นทำให้นางสงสัย แต่ว่านางก็ไม่ได้สนใจ เพราะไม่ว่ามีดสั้นจะมีความเป็นมายังไง ตอนนี้ยังไงก็อยู่ในมือนาง และก็ไม่ไปคิดว่าต่อไปจวนเฉินเซี่ยวจะวางแผนกระทำอะไรนางอีก ที่จริงเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ต้องคิดมากที่สุด เรื่องราวต่างๆเมื่อนำมาปะติดปะต่อกัน งั้นผู้บงการนักฆ่ากลุ่มที่สองที่จริงก็ลงมือแล้ว เขาจะเผชิญหน้ายังไง หลังจากที่กลับมาแล้ว ได้ยินพวกเขาพูดว่าโยกย้ายทหาร และพูดว่าให้จัดการแผลเขาให้ดีหน่อย หรือว่าเขาจะรู้ว่าเมื่อกลับถึงจวนแล้วจะยังมีการต่อสู้ต้องรับมืออีก สิ่งที่หลีโม่สันนิษฐาน ที่จริงมีความเป็นไปได้ 8-90% หลังจากที่ซือถูเย่ฆ่านักฆ่าสองคนนั้นแล้ว อ๋องหนานหวยก็กลับไปก่อน ข่าวในวังยังไม่แห่งภายออกมา เขาให้คนไปกระจายข่าวว่านักฆ่าหลายคนนั้น ถูกซือถูเย่ฆ่าตาย ดังนั้นเมื่อซือถูเย่ออกมาจากวัง จึงโดนลอบทำร้าย อ๋องหนานหวยยืนอยู่บนกำแพงเมือง มองดูด้านล่างที่กำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือด เขารู้ว่าซือถูเย่มีการเตรียมตัวไว้อยู่แล้ว และจะเอาตัวรอดจากการโดนลอบทำร้ายในครั้งนี้ได้ แต่การลอบทำร้ายในครั้งนี้จำเป็นต้องมี เขาฆ่าคนตายในคืนนี้เพิ่มขึ้นหนึ่งคน ก็จะมีศัตรูเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งบ้าน นักฆ่าพวกนี้ล้วนมาจากองค์กรไม่ได้มาส่วนตัว ท่านอ๋อง กลับไปเถอะ ผู้หญิงในชุดคลุมสีขาวคนหนึ่งเอ้อระเหยลอยชายยืนอยู่ข้างหลังเขา กุมมือเขาเบาๆ แสงจันทร์สาดส่องใบหน้างดงามนั้น จนสุดแสงจันทร์ยังทิ้งในความงาม ตำหนักอ๋องซื่อเจิ้ง กุ้ยไท่เฟยนั่งอยู่ในห้องโถงตำหนักของตน โคมมังกรที่แขวนอยู่ในตำหนักก่อนหน้านี้ล้วนถูกเอาออกไปจนหมด เรื่องในวัง นางได้รับรู้ข่าวแล้ว หลังจากที่รู้เรื่องแล้ว มือของนางสั่นไม่หยุด นางไม่ชอบความรู้สึกที่นางควบคุมสถานการณ์ไม่ได้แบบนี้ เรื่องราวไม่เป็นไปตามแผน ทำให้ในใจนางรู้สึกเดือดพล่าน เซี่ยวหลีม่อยังมีชีวิตอยู่ ถือเป็นการเยาะเย้ยที่สะเทือนจิตใจ องครักษ์สองคนคุกเข่าอยู่ตรงหน้าของนาง อย่างสั่นเทา พวกเขาคิดไม่ถึงว่าเซี่ยวหลีม่อยังสามารถมีชีวิตอยู่ได้ นางต่อสู้ไม่เป็น กระโดดลงหน้าผาน่าจะตายกับตายเท่านั้น แต่นางกลับมีชีวิตรอดกลับมา ไทเฟยถอนหายใจเบาๆ พวกเจ้ามารายงานข้าว่าเซี่ยวหลีม่อตกเหวตายไปแล้วไม่ใช่หรือ ทำไมนางถึงยังมีชีวิตอยู่ หากเซี่ยวหลีม่อไม่มีชีวิตอยู่ อาการบาดเจ็บของอาเย่จะไม่สามารถรอดกลับมาได้ เขาจะขาดใจตายในตำหนัก บาดแผลใช้ยาลูกกอรักษา ซึ่งยาลูกกอนี้ก็สามารถเอาชีวิตเขาได้ ในขณะที่นางไต่ถาม น้ำเสียงนางอ่อนลง ระหว่างคิ้วไม่แสดงอารมณ์ใดๆ แม้แต่ความเกลียดชังสักนิดก็ไม่มี กุ้ยไท่เฟย พวกเราเห็นหลีม่อตกลงไปในเหวจริง องครักษ์ร่างผอมตอบ แล้วก็ไม่กล้าพูดต่อ เพราะตอนนี้เซี่ยวหลีม่อมีชีวิตกลับมาแล้ว เป็นสิ่งที่อ้างอะไรไม่ได้อีกแล้ว กุ้ยไท่เฟยยกมือนวดระหว่างคิ้ว พูดกับซือจูกูกูว่า พาออกไป เหลือศพให้ครบ30ประการ เมื่อองครักษ์ได้ฟัง ก็ร่างอ่อนกองลงกับพื้น ทั้งสองไม่ได้ร้องขอชีวิต เพราะพวกเขารู้ดีว่า ขอร้องไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร มีเพียงจะทำให้ไท่เฟยยิ่งโกรธ แล้วพวกเขาจะยิ่งตายอย่างทรมาน ซือจูกูกูโบกมือ เรียกคนเข้ามาพาสองคนนี้ออกไป หน้าประตูตำหนักมีเสียงดังมาสองที แล้วก็เงียบไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก มีคนรับใช้หิ้วน้ำมาล้างคราบเลือดสดตรงบันได คราบเลือดไหลลงตามขั้นบันได รดราดต้นหวยในตำหนัก ต้นหวยต้นนี้อาศัยเลือดเลี้ยงให้เจริญเติบโต ใบดกเต็มต้น กิ่งก้านหนาแข็งแรง คนสองคนยังโอบไม่รอบ ข้าอยากไปนั่งเล่นตรงศาลาในสวน รอลูกชายข้ากลับมา กุ้ยไท่เฟยลุกขึ้นยืน เดินไปด้วยฝีเท้าเชื่องช้า นางนั่งลงตรงม้านั่งยาวใต้ต้นหวย เอนกาย มองดูแสงจันทร์บนฟ้า ไม่เห็นมีแสงดาว ซือจูกูกูยืนอยู่ข้างหลังนาง กลิ่นคาวเลือดสดปลิวเข้าจมูก จนทำให้นางอยากอาเจียน มีเพียงสูดดมกลิ่นคาวเลือดพวกนี้ ในใจถึงจะวางใจ กุ้ยไท่เฟยก็ถอนหายใจเบาๆอีกครั้ง ซือจูกูกูพูดขึ้นว่า ไท่เฟย กลับไปพักก่อนดีไหมคะ ไม่ลูกชายของข้ากำลังจะกลับมา ข้าจะรออยู่ที่นี่ ริมฝีปากของกุ้ยไท่เฟยยิ้มน้อยๆ ในปีที่เขาคลอดฮ่องเต้แต่งตั้งข้าให้เป็นกุ้ยเฟย ข้าฝากความหวังทุกอย่างไว้บนตัวเขา แต่เมื่อเขาค่อยๆเติบโตขึ้น ด้วยนิสัยและความคิดอ่านของเขา ทำให้ข้ารู้ว่าเขาไว้ใจไม่ได้ แต่ข้าก็ยังยอมที่จะทำเพื่อเขาทุกอย่าง ซือจูเจ้ารู้หรือไม่ ขอเพียงเขาบอกว่าเขายินยอมเป็นฮ่องเต้ ข้าก็จะยอมทำทุกอย่างเพื่อช่วยเขา กำจัดทุกสิ่งอย่างที่ขัดขวางเขา ให้เขาได้เป็นฮ่องเต้อย่างสมเกียรติ ซือจูกูกูพูดขึ้นเสียงเบา ต่างคนต่างก็มีความคิดเป็นของตนเอง กุ้ยไท่เฟยหัวเราะ เสียงหัวเราะฟังน่ากลัว ฟังสิ เขากลับมาแล้ว กลิ่นคาวเลือดฟุ้งกระจาย เขาจะต้องผ่านการต่อสู้มา และเขาก็ชนะ มาดูความพ่ายแพ้ของข้า ซือจูกูกูมองไปข้างนอก ส่ายหัว ท่านอ๋องยังไม่กลับมา กุ้ยไท่เฟยค่อยๆหลับตาลง ใช่ไหม ข้าสูดดมกลิ่นคาวเลือดพวกนี้ นึกว่าเขากลับมาแล้ว ไม่เป็นไร ข้ารอได้ ยังไงเขาก็จะกลับมาคิดบัญชีกับข้า แล้วข้าจะทำให้เขารู้ว่า ความผิดทั้งหมดมันเป็นเพราะเขาที่ไม่รู้จักยอม นางนอนหลับไป นางฝัน ในความฝันมีเด็กชายตัวน้อยที่ชอบจูงมือนางไปเที่ยวเล่นข้างทะเลสาบ รอยยิ้มของเด็กน้อยคนนั้นช่างไร้เดียงสา เขาพูดว่า หมู่เฟย ต่อไปลูกจะสร้างบ้านไม้ให้หมู่เฟยข้างทะเลสาบ ให้ท่านได้เห็นสายน้ำไหลของทะเลสาบใหญ่ทุกวัน นางอยากบอกว่าไม่เอาบ้านไม้ นางไม่เคยอยากได้บ้านไม้ เมื่อสะดุ้งตื่น นางรู้สึกวังเวง รีบมองหาซือจูกูกู หมู่เฟยตื่นแล้วหรือ เสียงเยือกเย็นดังอยู่ข้างหูนาง นางสะดุ้งไปทั้งตัว หันหน้าไปเห็นมีคนคนหนึ่งมองอยู่ด้านข้างนาง รอบตัวเขาปกคลุมไปด้วยความเยือกเย็น มีกลิ่นคาวเลือดปลิวฟุ้งเข้าจมูก ครั้งนี้นางไม่รู้สึกว่ากลิ่นคาวเลือดน่าดม รู้สึกสะอิดสะเอียนอย่างบอกไม่ถูก นางค่อยๆเอนกายพิงเก้าอี้ต่อ เหมือนกับว่าเอนกายอยู่อย่างนี้เป็นท่าที่ปลอดภัยที่สุด ดีจัง เจ้ากลับมาแล้ว นางถอนหายใจเบาๆเอียงหัวมามอง แล้วยื่นมือไปลูบหน้าเขา เมื่อกี้ข้าฝัน ข้าฝันเห็นเจ้าสร้างบ้านไม้ให้ข้า อยู่ข้างทะเลสาบ มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมาก ซือถูเย่ยื่นมือปอกเปลือกสาลี่ เปลือกกับเนื้อแยกออกจากกันอย่างเด็ดขาด น้ำเสียงฟังชัด บ่งบอกถึงความเงียบเหงา ในตอนนั้น ข้าไม่รู้ว่าหมู่เฟยไม่ได้ชอบบ้านไม้ข้างทะเลสาบ สิ่งที่หมู่เฟยต้องการ ต่อให้เจ้ารู้ เจ้าก็ไม่คิดที่จะช่วงชิงมา นางหัวเราะในลำคอ อดีตที่ผ่านมาเหมือนดั่งความฝันผุดขึ้นวนเวียนอยู่ในหัว พร้อมกับแววตาที่ฉายแววอาฆาตแล้วดับลง